สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมดดำ คชาภาเปิดคำพูดต่อยดายศที่พูดกับตนเองในงานพิธีไว้อาลัยคืนสุดท้ายกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์หนักขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่แม่แตงโมพร้อมด้วยทนายเดชาได้ไปยื่นหนังสือให้กมธ.ถอนเรื่องการพิจารณาคำร้องการเสียชีวิตของคดีแตงโมนิดาและขอถอดถอนสองบุคคลจากผู้สังเกตการณ์ซึ่งก็คือหมอพรทิพย์หยุดแทรกแซงการทำงานของตำรวจและเต้สัตวัฒน์ออกจากผู้สังเกตการณ์ล่าสุดมดดำ คชาภาได้ออกมาเปิดเผยถึงคำพูดของต่อยดายศพี่ชายของแตงโมว่าตอนที่แม่แตงโมประกาศในงานพิธีไว้อาลัยคืนสุดท้ายว่าจะสู้เพื่อลูกด้านต่อยดายศได้เดินเข้ามากอดมดดำพร้อมกับพูดว่าผมขออย่างเดียวอย่าให้แม่เปลี่ยนใจอีกผมดีใจมากที่แม่จะสู้เพื่อน้องเป็นคำพูดของต่อยดายศที่พูดกับมดดำในวันงานพิธีอาลัยแตงโมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ